ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์หน้าโพสต์ Facebook ของเรานะครับใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับไม่มียอดแชร์เลยนะครับหรือไม่เปิดการมองเห็นของโพสต์เลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเพราะหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาหน้าคำสั่งซื้อใหม่ของคุณได้เลยเนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีหลักๆก็จะ Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้กันแล้วกันนะครับบริการนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์มันก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวนี้ก็แล้วกันนะครับราคาถูกดีเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก200ก็แล้วกันนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ200แชร์ก็ตกอยู่แค่2บาทเองเนาะก็ไปได้ที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะเด้งมาหน้าปลอดการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบต่างๆกันหน้านี้ได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับขออภัยนะครับตรงนี้เนาะเติมเงินเข้าหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับหลักๆก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานละครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกับด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีวิธีการเติมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์มันก็จะมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยมีทางภาคไทยซับไทยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านกันกดสั่งซื้อกันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหลักๆให้เรามาดูด้านบนตรงนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับผมก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็ไปดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วและเซตและก็ได้ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับหรือการเนบสลีปก็แอทแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเช็คยอดแชร์ของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็มีอยู่แค่124คนเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็200แชร์ที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์ก็ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วเนาะทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดมานิดหน่อยด้วยนะครับก็ไปเลยที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับหรืออยากจะใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมตรงนี้100 บาทขึ้นไปนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น100%เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ